เสียงโคกหลังก็ปอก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  <laughs> ตามยังตามเจ้า
โดย
อืม เสียงโคกหลังแท้ชอบ
โดย
จอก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 อยู่ ตามได้ใช่ไหมหงเราซื้อให้มื้อนั้น
ยังนะ
อันนั้นตำบ่
ยัง
มันก็เฮากินหน่อยคนมันก็บ่แซ่บอีกตำหุงเนาะ
โดยมันต้องหลายคนกินจังแซ่บ
หลายคนกินรวมกันจังนะ ก็กินมะม่วงเบิดยกยังได้เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย หนึ่งม่วง เบิดตาดหนึ่งเลย ยอมแต่มันฮ้อนนี่แหละ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเพียงเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพี่น้องลาวพี่น้องไทยเนาะแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะอยู่ทางอเมริกาเนาะเพียงเนาะ ก็กราบสวัสดีสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของบ่าวเวียง อ่าทุกๆคลิปพี่น้องเป็นกำลังใจให้เนาะ คอยกดไลค์กดแชร์คอยอ่า ให้แนวคิดเนาะเพียงเนาะก็คอยให้อ่า ฝากแนวคิดและสติปัญญากันพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนนั่นแหละพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้คลิปหรือว่า บ่าวเวียงนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าช่วงนี้ก็เว้าง่ายๆจ้ะเนาะเพียงเนาะบ่ค่อยมีคนเบิ่ง มาถ่ายมาหยังก็ อดสู้เพราะว่างานเรายังอยู่นี่อยู่เนาะพี่น้องเนาะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้มอบหมายให้เราเป็นสะพานบุญให้แถวนี้อยู่ เราก็มาเบิ่งน้องๆหรือว่า แนะนำน้องๆเนาะพี่น้องเนาะแนวใดมันนั่น เห็นดีเห็นควรเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ มาเบิ่งมาชมกันแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ แล้ว จากเฮือนน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ อืม เพราะว่าทางอัน บ่าวเวียง ได้มอบให้ทางอัน แม่น้องจ้อยนอนนำอยู่เมื่อวานนี้นะ วันนี้แหละ อ่าเพิ่นเป็นห่วง อ่าลูกชายเพิ่นเนาะ อ่าว่าลูกชายเพิ่นเป็น อิหยัง สิเว้าอิหยังให้ เอฟ ซี ฟังเนาะพี่น้อง <coughs> ลูกชายเพิ่นเป็นไส้ลงหำพี่น้องเนาะ ลูกชายเพิ่นก็ป่วยอยู่มีคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ภาษาไทยเนี่ยเพิ่นสิเอิ้น พวกพวกไส้อ่า ลงหำนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอิ้นเป็นหยังบ่เวียงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่ฮู้ตัวนี้ก็ แต่ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าเป็นโรคหยังเราก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเราเป็นห่วงผู้ผู้บ่ได้มาฮะเมื่อวานนี้คนคนนั้นน่ะบ่ได้มา คนที่ป่วยนะ มันเลยอันมาคนนึงเมื่อวานนี่เนาะ อ่าเอื้ออ้ายของน้องจ้อยนะ อ้ายที่ต่างพ่อเนี่ยตาม เอฟ ซี เพิ่นนั่นเนาะพี่น้องแต่คนนั้นน่ะบ่ได้มาแล้วก็เลย อ่า ให้ เอฟ ซี หรือว่า นู่นนั่นนี่ฮู้นำกันนะพี่น้อง แต่น้อยสิว่าเออนั่นนั่นนี่เนาะพี่น้องน้องจ้อยให้แม่บ่จักจังซั่นจังซี่บ่ให้นอนนำบ่จักบ่แม่นเด้อพี่น้องเนาะให้ เอฟ ซี เข้าใจนำกัน แล้วก็ต้องเมื่อดูแลคนนั้นแหละพี่น้องเอ้ยคนที่ป่วยอยู่ตอนนี้แหละ ว่ามันต้องมีเงินต้องใช้เงินไปปาดไปหยังหั้นแหละพี่น้อง มันจังสิเซาเนาะ ว่ามันก็มีหลายคนอยู่เป็นในส่วนนั้น แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเมื่อนั้นก็น้องละน้องสาระนี่แหละมานอนเป็นหมู่น้องจ้อยก็บ่เป็นหยังเฮาก็เคยอยู่กันนั่นแหละแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เวียงเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางนี้เพียงเนาะ ในคลิปนี้ตอนน้องๆเพิ่นพักเที่ยงพี่น้องเอ้ย น้องๆเพิ่นพักเที่ยงพักกินข้าว บ่เวียงก็เลยนั่งเฮ็ดคลิปเนาะ อ่า ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อน ฮ้อนแฮง มื้ออื่น อ่า ทาง ทีมงานหรือว่าทางลุงทางหยังนี่นะสิได้กลับมาสู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบปกติแต่ว่ามื้อนี้แบบว่า อ่าเวียกงานแบบ มันยังมีบุญมีหยังอยู่นะพี่น้อง ช่วงมีบุญมีดองอยู่ก็อาจสิอันนั้นแน่ มันอาจจะเป็นมื้ออื่นมื้อหยังได้จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้บ่เวียงเองก็สิถ่ายรอบๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน อ่าในส่วนต่างๆเนาะพี่เนาะ <coughs> ก็ให้ เอฟ ซี เข้าใจพี่น้อง เรื่องอ่าน้องไม้ก็ การไปกันมาหรือว่าการอยู่ในเฮือนในชานเราก็ อ่าอาจสิ งอมๆแง้มๆนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเป็นนั่น บ่ค่อยมีหมู่หั้นแหละพี่น้องเป็นผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้หญิงแต่ลูกก็บ่ค่อยนั่น ก็มีแอบบ้างแหละเนาะพี่น้องเล็กน้อยเนาะ เอฟ ซี ก็อย่าเผาเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอุ้มหลาย ลูกสิติดเพิ่นว่าเนาะก็ ก็ถ้าเราอยู่กับแม่เราสองคนถ้าเราบ่เห็นคนหลายเราก็สิบ่ค่อยแอบ ในส่วนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของน้ำของเรานี่ก็ มีถังอยู่ใบหนึ่ง อ่าพอได้อาบน้ำอาบหยังอยู่ห้องน้ำห้องหยังเนาะพี่น้อง เอาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งได้ชมกันนี่แหละ จังไดเนาะพี่น้อง ข้าวน้ำจำปากันหนึ่งกิน อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันบ่ยากดอกเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนนั้นนี่นะ ก็คอยปรับตนปรับโตคอยปรับมา เข้ากับหมู่กับครู แล้วสิเฮ็ดอันนั้นพักอยู่นี้มื้อ เพิ่นสิเฮ็ดนั้นพักเพิ่นไปตัดหน่อไม้มาลูกเพิ่นนอน ตอนลูกเพิ่นนอน เพิ่นจะไปตัด พอเวียงเห็นเพิ่นขุดมันแหละเลยบอกให้เพิ่นยาจักหน่อยสิเป็นหันเป็นนี่ เดี๋ยวมันห่มมันยังจังญาติเวลาเฮ็ดว่ะ ญาติเป็นนี่เป็นไข้เป็นหยังเฮงบ่มีผู้ดูแล จักอะไรไข้มันบ่มีผู้ดูแลอัน นั่นนี่ ของตัวเองอีกโอ้ยเนาะพี่เนาะ อันนี้สิเป็นถัง ถังที่ เพิ่นว่าสิมาใช้ในห้องน้ำแล้วบัดนี้อยู่บ่อนนี้มันบ่มีถังเลยเพิ่นก็เลย มาเก็บไว้บ่อนนี้ก่อน มาใส่อยู่สวนนี้ก่อนเนาะ สวนเฮือนน้องไม้ ส่วนเฮือนของอัน เขาน้องๆมื้อนี้ก็คือว่า เพิ่นก็เทคานพี่น้องเอ้ย เทคาน เฮือนลูกลุงสร้าง เพิ่นเทคานเทหยังมื้อนี้นะ เริ่มเทคานเทนั่นเทนี้ คือบ่เวียงเว้าแหละพี่น้อง ถ้าเบิดปูนนำตัวนี้ก็ น่าสิ นั่นแหละ ว่าเพิ่นสิกั้นห้องหม้องนี้ มันร้อนแรง เพิ่นสิกั้นห้องอยู่ตรงนี้เนาะห้องหนึ่ง เพราะห้องตัวนี้เพิ่นกั้นห้องหนึ่ง เมื่อเช้านี้เพิ่นเทคานตัวนี้ เทมานี้ มานี้ มาใส่ตัวนี้เพื่อสิได้ตั้งบล็อกแก้ว เพื่อสิได้ตั้งบล็อกแก้วพวกหยังนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ทางเบาอัน ทางบ่าวทรงว่าหยังก็บ่ได้อยู่เลยพี่น้องมีแต่ น้องชาดาน้องเสือทอง เงียบเหงาบรรยากาศ เนื่องจากคนบ่ค่อยอยู่ อืม มาถ่าย และพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม ว่าได้ไปฮอดใช้ขั้นตอน การเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนของแต่ละหลังเนาะพี่น้องเนาะ ของแต่ละจุด ตอนนี้กำลัง อยู่ในระหว่างการก่อการเทคานอย่างนี้แหละพี่น้อง ทางลูกแก้วเนาะของบ้านแต่ละหลังแหละพี่น้องเอ้ย คือเวียงเคยเว้านะเพื่อสิได้เอาหลังหนึ่งเนี่ยพาเติบพี่น้องใช้เวลาโดนเติบ เพราะว่างบประมาณอ่าผู้หลักผู้ใหญ่บางเทื่อบางที เพื่ออ่าเพิ่น โอนมาแบบนั่นโน่นนี่นะพี่น้องคือว่าเฮือนน้องจ้อยถือว่าไวเติบได้พี่น้อง ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น โอนเงินมาเป็นอ่าก้อนเป็นหน่วยนี่เราก็เฮ็ดงานแบบ ได้สะดวกเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้เอาไว้ นี่ก็ถือว่าสมควรอยู่ทางอันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เฮ็ดอ่าสองหลังทีเดียวเลยนะพี่น้องทางเฮือนน้องอันสาระแน่ทางเฮือนน้องถ้วยแน่ก็ดีใจนำน้องๆเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็คอยเฮ็ดไปหั้นแหละมองแนวเฮือนเจ้าของสมมุติว่าเราไปรับจ้างคนอื่นยังว่าเจ้าของเพิ่นเด้งอยากอยู่หั้นนะพี่น้องอันนี้ก็คือว่าเราเฮ็ดของเราเองก็มีนั่นมีนี่เนี่ยก็คอยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็บ่นั่นเด้อ เอฟ ซี เนาะพี่น้องมีแต่ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันน้องจ้อยอันนั้นนี่ก็สำเร็จหมดตั้งจานดาวเถาะดาวเทียมทีบอกทีวีโทรทัศน์พัดลมเนาะพี่น้องครบฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยจนนู่นนั่นนี่พุ่นน่ะบ่เวียงเองก็ได้เดี๋ยวเราสิเข้าไปทางเฮือนน้องดาวต่อบัดนี้มาเมื่อเช้านี่ก็เอ้าแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้าก็แต่เช้าเข้ามาทางนั้นเสร็จสมบูรณ์ในส่วนเหล็กช่องเฮือนของน้องดาวนี่มันก็สิอ่างามขึ้นกว่าเฮือนของน้องจ้อยแต่ว่าราคมราคาคือบ่เพียงเว้าหั้นแหละพี่น้องมันก็สิต่างกันเนาะก็ขึ้นอยู่กับมันทางผู้ใหญ่คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเนาะผู้ใหญ่เพิ่นนั่นนู่นนี่มาก็เราก็ได้มอบหมายเฮ็ดให้เราเฮ็ดเราก็เฮ็ดแบบใดแบบใดอืมฮ้อนอะดิสบายดีเด้อน้องดาวดังไฟเฮ็ดหยัง
ไปปิ้งปลา
อืมปลาหยังปลาดุกบ่
ปลาทู
ปลาทูปลาทูอาจิตชื่อให้มื้อนั้นนะอืมนั่งดังไฟเป็ดเพิ่นมันบ่อยากมันฮ้อนบ่มันออกมาแต่นี่เนาะมันฮ้อนมาอยู่ข้างนี้บัดแตกได้อุเพิ่นหน่วยนี่ เนี่ยพี่น้องที่ว่าซื้อเคียงเข้ามาเมื่อเช้านี่ไปทับธงประเดะเตะ เอาดิ ชาวบ้านลองเปลี่ยนเมืองซ้ายมันนะบ่น้องดาว
เปลี่ยนใจ
ใช้ใช้ชาวบ้านจัน
ยังยังบ่ได้เปลี่ยนนะ ยังบ่ได้ลองเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวยังใช้ได้อยู่ปะยะ ลองเปลี่ยนสายไฟเอาตัดสายไฟลองเปลี่ยนไป เออกลิ่นแห้งก็ดีประเดกเนาะ
โดย
ปุ๊กก็ดีพี่น้องเว้ย นี่แปรงที่ว่าไว้เก็บสีหัน ว่านั่นหันพี่น้อง แปรงที่ว่าเก็บไว้เก็บสีตัวหนึ่งอยู่ในพุทธ ตัวหนึ่งอยู่ในพุทธเพราะว่า เอา มาซื้อมาแต่ว่ายังบ่ได้ใส่มันแต่ก่อนตัวก่อน ซื้อมายังบ่ได้ใส่เบิด อืมเนาะ แปรงน้อยอีกอันหนึ่ง โอ้หอนแห้ง นี่เป็นสี สีไว้ตัดเอวหันตัวนี้ สีไว้ตัวตัด สีทางน้อย ยังเหลือแต่พวกกันเก็บตัวสีเก็บตัวนั้นอยู่ใช่ทางหนึ่ง สีขาวก็เบิ่นไว้ใช่ไหม เออสีแบบบ่อยากเป็นระบบระเบียบปานใดดอกพี่น้อง เอฟ ซี ต้องให้เบิ่งได้ชมพุ่นแหละ รอให้จัดแจงหรือว่า นู่นนั่นนี่ก่อนพี่น้องข่าวตัวซื้อมาให้ตัวสอบรุ่นน้ำดังนี่ก็ยังไม่ได้แกะ กระเบื้องของน้ำเพิ่นชื่อมาเมื่อไรใช่ตัวนี้น้องดา
ซื้อมาบ่ซื้อมาให้
ชื่อมาเมื่อวานนี้
บ่ซื้อนั่นบ่ แต่บ่ทันได้ขึ้นเฮือนน้องจ้อย
ฮะ
ซื้อมาก่อนตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้นเฮือนน้องจ้อย
อ๋อ วานนี้เทตัวนี้พี่น้อง เทจนคืน ยังเหลือปูนอยู่หาเสาะปูนแดง มันสิว่าอ่าไว้ให้เพิ่น ทาสีเป็นหยังให้มันเรียบร้อยแล้วเพราะว่า ยังบ่ได้เก็บตามขอบอันนี้ เพิ่นสิทาเราก็ต้องเก็บตัวนี้ก่อน ตามพื้นตามหยังมันนะพี่น้อง ยังบ่ได้เก็บแล้วเรา เอาไว้ก่อนนะพี่น้องไว้ก่อน อ่าแต่ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแฮงพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ยังว่ายังดีนะมันบดให้เมื่อวาน นี่แต่ว่ามื้ออื่นนะจังเข้ามาเบิ่งทางอัน สร้างพุทธเพิ่นสิดำเนินตัวใดต่อแล้วเราจังค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง เพราะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา ติดงานบุญงานแจก <coughs> งานแจกประตูสุนทร ให้เป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จงมาเบิ่งมาชมกัน ทางน้องดาวเพิ่นก็ปิ้งปลาทู ปิ้งนี่เฮ็ดแนวใดป่นเอาบ่
ปิ้งกินเลย
อ๋อปิ้งกินกับแจ่วเลย
เออ
ปิ้งป่นปิ้งหยังมันสินะ เผ็ดกับมันฮ้อนเนาะเอาออกมาอยู่ห่างนี่เลยติ
อืม
กูน้ำแตกมื้อใดมื้อนั้นคือว่ายังเห็นตั้งอยู่น้ำ
มันแตกตั้งแต่ซื้อมา
ฮะ
มันแตกมันเห็นมันแหงตั้งแต่ซื้อมา
อืม
ยังเหลือหนึ่งไว้
มันบ่อยากเข้าอยากนั่นน่ะเป็ดก็มันบุฟเฟ่ต์โพดแล้วน่ะ บ่อยากเข้าอยากงานเขาก็ ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮ้อน
ยังฮ้อนกว่าเมื่อวานนี้อีก วานนี้ยังดีอยู่ได้มันน่ะ นี่เอาแบบ บ่เข้าท่าเลยมัน เดี๋ยวปูนหาสอบสมมุติว่าเราเทหม้องนี้ก็สิบ่พอดอกพี่น้องเอ้ย ปูนน่ะ เทให้มันมาเสมอแบบเฮ็ดแต่ นี่ บ่พอดอก แดง โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าทุกๆคลิปพี่น้อง มาเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ในคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามารอเบิ่งรอชมเข้ามาคอมเมนต์ นู่นนั่นนี่ก็ จังใดก็แล้วแต่เนาะเพียงเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์พี่น้องเอ้ยหยังก็ แล้วแต่ เอฟ ซี สิคิดไปต่างๆนานาพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายมันฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันฮ้อนเมื่อยฮ้อนเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย จังใดก็พุ่นแหละ ต่อไปได้จังพบพ้อกันอีกเนาะคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะ